ได้เวลาแล้วครับผม แต่งตัวแบบนี้แล้วก็อยู่บนรถลุงบูนะครับ เราก็ได้เวลาที่จะ ท่องเที่ยวของเราอีกแล้ว สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องเยริมขี้เที่ยว ตอนนี้เราจะพาทุกคนนะครับ ไปเที่ยวแบบใหม่นะ ใหม่ของเราไม่รู้แบบเก่าของคนอื่นหรือเปล่า แบบใหม่ของเราก็คือเราจะไป camping แบบคอนเสิร์ตนะครับ ไปดูคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็จะไป camping ด้วยนะ อย่ารอช้าครับ ไปกันเลยดีกว่า ตอนนี้มีสมาชิกเพิ่มเติมครับ นี่ครับกำลังเปิดประตูให้ ตอนแรกจะหนีแล้วนะกะจะหนีแล้ว เชิญครับคุณชาย
โอ้โห รอจนเหงื่อแตกแต่รอบเลย
โอ้โห
ต้องไปแบบดูตรงพัดลมอ่ะ
ก็เราเตรียมของเราจะไปอย่างเดียวเลยอ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ไม่ต้องกรีดครับไม่ต้องกรีด
เลยครับโถเอ้ย
เอาไม่ดูทาง้อ่ะ
โอ ยตายเลย คนถ่ายก็ไม่บอกด้วย เราถึงแล้วครับนี่ ลานกางเต็นท์บ้านไร่3พอ มีพออะไรบ้าง
พอเพียง
พอเพียง พอดี
พอแล้วจ้ะ
หวานเชียว ดีไม่ตอบพอแล้วจ้าที่รัก
เดี๋ยวเราจะไปถามตรงจุดลงทะเบียนนะคะ เพราะเราจองมาแล้ว3คน เรามาถึงเราก็มาลงทะเบียนก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราลงทะเบียน
วันนี้ ต้องเป็นหนูทดลองยาพี่แหม่ม ค่ะหนูทดลองยาค่ะวันนี้ทุกคนต้องทานกาแฟเครื่องดื่มพี่แหม่ม บังคับทานค่ะ
เพราะอะไรคะทำไมถึงบังคับทาน
เพราะว่าเพิ่งไปเรียนมา
<laughs> ถ้าไม่ทำเดี๋ยวจะลืมนะคะทุกคนใครมาบ้านไร่สามพอ
ได้เดี๋ยวลืม เดี๋ยว ไม่มีคน complain ว่าเอ๊ะต้องอย่างงู้ต้องปรับอย่างนี้นะ
Okay.
พี่แม่จะได้ดูแลถูกค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ บ้านไร่สามพอก็มีกาแฟนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราลองไปดูที่ลานเราจะต้องจอดรถนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ลงทะเบียนนะคะ อันนี้ก็คือลานที่เขากางเต็นท์นะคะ ให้ดูบรรยากาศ เงียบนะที่เนี่ย เงียบสงบแล้วก็ติดริมธารมีน้ำให้เล่นด้วยนะคะ
เสียงรถนิดหน่อย
ก็ได้อยู่นะ หลายเต็นท์นะ ตรงนี้จะเป็นโซนที่ให้รถ camping จอดนะคะ พวก campervan อะไรพวกเนี้ย โอเคนะ เงียบดิ เราจอดตรงไฟพอดีเลยนะคะ
เดี๋ยวจะเอาตู้เย็นเสียบ
นี่ ยังไงป๊อป
เดี๋ยวเราจะกางตรงนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวคืนนี้เราจะถอยหลังมากางออนนิ่งตรงนี้
โอเค ตอนนี้เราออกมาได้สักพักจากแคมป์แล้วนะคะ รถติดมาก
แคมป์ที่ไหนอ่ะ
ไร่สามพอว่าไร่สามพอ
<laughs>
Okay.
นี่ครับจะบอกว่า ติดมากนะ คอนเสิร์ตที่เรามาครับผม เดี๋ยวดูว่ายาวแค่ไหนนะดูดิ อย่างยาวเลย ผู้ประสบภัยครับ ผู้ประสบภัย ยังไงเยลิม
นกเด้ นกเด้ ตอนนี้เราก็กลับมาจากคอนเสิร์ตแล้วนะคะ แล้วเราก็กลับมาที่พักค่ะ เราบอกกับทางบ้านไร่สามพอนะคะว่ามีคอนเสิร์ตนะ เดี๋ยวเราจะกลับมาประมาณแบบเที่ยงคืน แต่วันนี้เราก็มาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งก็อาบน้ำอะไรเรียบร้อยนะคะ ก็อยู่ในรถของเราแล้วค่ะ ก็เตรียมตัวจะนอนแล้วค่ะ วันนี้เราไม่ได้จัดอะไรเลยค่ะ เพราะว่าไม่ไหว <laughs> เพลียจัดก็จะเป็นแบบห้องโล่งๆอย่างนี้เลยค่ะ <laughs> ส่วนเราก็นอนที่เบาะ <laughs> อันนี้ ก็เดี๋ยวนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันค่ะ ปิดไฟก่อนเนาะ เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ เช้าแล้วค่ะ <laughs> โดนแดดเต็มๆ แต่ว่ามาที่เนี่ยเสียอย่างหนึ่งคือแบบน้ำมันแดงๆนะ เล่นไม่ได้ตรงนี้ก็สามารถกางได้นะคะ จะเป็นเหมือนแบบ3 step เนาะ step ที่เราเดิน step ที่2 แล้วก็ step ข้างหน้าน้ำ แต่ว่าโชคร้ายคือเรามาวันเนี้ยเหมือนฝนตกเยอะอะ น้ำเลยออกเป็นแดงๆ แต่ปกติน้ำเขาเล่นได้นะ ก็เริ่มทยอยเก็บกันแหละ นี่ค่ะ เราจะพามาดูต้นมะเดื่อกวาง คือต้นใหญ่มาก ร่มเย็นมากเลยนะคะ เขาสูงมากเลย ต้นไม้ที่นี่เยอะมากนะคะ ร่มรื่นมากไม่ค่อยร้อนเลยอะ ดูดิ ลานที่นี่จะโล่งๆสบายๆนะคะ แล้วก็ใหญ่นะ เราว่าก็รองรับได้หลายเต็นท์อยู่นะคะ ห้องน้ำก็เยอะด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนห้องน้ำนะคะ ก็มีที่ล้างหน้าอยู่ด้านนอก ส่วนด้านในก็จะเป็นห้องน้ำ ฝั่งหญิงชายเหมือนกันค่ะ ทั้งสองฝั่ง
เดี๋ยวจะมาดริปกาแฟแล้วก็ ตอนนี้แฮมชีสเซเว่นก็แพงพอสมควรนะ ถ้า2คนเราก็พอได้นะ แล้วนี่เรา3คนกินจุด้วย ก็เลยแบบทำเองดีกว่า
ง่วงนอนอ่ะ
มาเร็ว
เหมือนเราไม่ได้แคมป์กันนานมาก
เสร็จเรียบร้อย เราจะมาดริปกาแฟครับผม อันนี้เราซื้อที่ดริปกาแฟมาจากเวียดนาม ร้านดาเวียต
ลาเวียส
ลาเวียต ทุกทีกาแฟ drip ของเวียดนามนะครับ จะออกไปโทนแบบ body หนักๆนะ แต่ไปโดนอันนี้เข้ามานะครับ เปลี่ยนเลยอ่ะเป็นที่ drip กาแฟแบบคั่วอ่อนได้ ตัวนี้มันจะความพิเศษมันมี shower ข้างบนนะ นี่ครับตัว shower มันจะทำให้แบบน้ำไม่ลงซะทีเดียวโดยตรง มันเลยให้ความแบบสว่างดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยถือว่าเจ๋งมากอันเนี้ย แล้วเวลา drip นะครับก็ไม่ต้องเก่งมากก็เทเลยเดี๋ยว shower เขาทำงานเองแต่เราอาจจะเว้นวรรคการ drip หน่อยอ้าวหมูกินนี่ กินเลย
เก็บของแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่สระน้ำผุดบ้านท่าช้าง เป็นบ่อน้ำสีฟ้าค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะ ไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นค่ะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ ไม่ถึงกิโล 900 เมตรแล้ว
900 เมตร
ไม่เคยมาเลยนะ ดูจากรีวิวก็สักหน่อย เรามาถึงที่บ้านน้ำผุดแล้วนะคะ ก็จะมีที่จอดรถ แต่ว่าจะเสียค่าจอดรถคันละ 20 บาท ที่จอดรถก็เยอะนะคะ ลานกว้างๆ แต่วันนี้คนเยอะมากเลยอะวันอาทิตย์ มีห้องอาบน้ำด้วยนะคะ
เมื่อกี้เสียค่าจอดรถ20อ่ะ
ที่นี่มันก็คือชุมชนท่องเที่ยวบ้านท่าช้าง ก็จะมีแบบกิจกรรมให้พายเรือคายักด้วย แต่ว่ารายละเอียดราคาเนี่ยเรายังไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างใน แล้วก็
ของกินก็เยอะนะ
รอบๆด้านนอกตรงนี้ของกินก็จะเยอะมากเลย มีหลายอย่างมากเลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ถึงโซนด้านในแล้วค่ะ ที่นี่เป็นน้ำผุดบ้านท่าช้าง เป็นตาน้ำที่มีน้ำผุดตลอดปี น้ำใสมากๆเลยนะคะ น้ำออกสีฟ้าๆสีเทอร์คอยซ์ซึ่งน้ำผุดของที่นี่จะมีเป็นชั้นๆค่ะ ประมาณ 4-5 บ่อ บ่อที่เล่นได้เนี่ยจะเล่นทุกบ่อเลยนะคะ ยกเว้นบ่อที่ 5 เพราะเป็นตาน้ำ และมีฝายกั้นน้ำเพื่อให้น้ำเป็นน้ำตกค่ะ ที่สามารถลงเล่นน้ำได้ แล้วตอนนี้นะคะป๊อปกับเกมจะลงไปเล่นน้ำแล้วค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
พร้อมยังครับ ไม่พร้อม ตายแล้วน้ำใสไหม ไป ลุย
มีปลาด้วยนะ
จริงเหรอ มาใกล้เกินแล้ว
เป็นหินที่สามารถเอาไปทำเป็นหลายร้านได้
จริงเหรอที่ไหน
ต้องมีไฟฉาย
ฮะ
ต้องมีไฟฉาย
เป็นหินหยกที่เนี่ยเหรอ
ใช่แล้วก็เอามาทับกันถ้าไหนเขียวแบบเขียวทั้งก้อนอ่ะนั่นแหละคือหินหยก
โอ้โห
ว้าว
เอาแล้วปลาไปโดนหัวคนทำไงอ่ะ ไปทางนู้นดิไปโซนนู้นหน่อย อันนี้คือโซนแรกนะ น้ำมันจะไม่
อันนี้ไม่ใช่โซนแรกอันนี้โซนที่สอง
เอาเหรอไป
อันนั้นโซนที่สามตรงน้ำตกอันนั้นเลยไอ้ลึกๆนั้นก็โซนที่สี่
ไปดูดิพาผู้ชมไปดูหน่อยว่ามันจะใสขึ้นเรื่อยๆ
มาเลยครับ มันไม่ใส่ครับมันลึกขึ้นเรื่อยๆครับ
เอาโดนน้อง ไป
โอ้โหโซนที่สาม
โซนที่3ไหนไปมันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเหมือนเนินขึ้นนะโอ้มันก็จะใสขึ้นเรื่อยๆ
เอาล่ะครับ ตอนนี้ก็มาถึงโซนที่สองนะ อันนี้ฟังจากเกมบอกนะว่าโซน1โซน2โซน3ครับก็ไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนี้มีน้องเกมนะครับอยากเป็นพิธีกรไปดูว่าเขาจะเป็นยังไงบ้าง
โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ที่โซนที่ อันนี้คือโซนที่สองนะครับ
มันใกล้เกินไปไกลๆหน่อย
นี่คือโซนที่สองนะครับเราผมพาไปดูนะครับ คือตอนนี้ผมเลือกไปหมดแล้ว
สรุปแล้วนะครับพิธีกรคนใหม่เราก็ได้ประมาณแค่นี้แล้วกันนะครับก็เลยมาอยู่โซน3แล้วก็ถ่ายรูปกับน้องเกมเก็บไว้หน่อยครับเป็นที่ระทึก โอเคครับแล้วคราวนี้เราก็มาอยู่โซนที่4นะโซนนี้น้ำใสมากๆจริงๆเป็นไงเยริมใสไหมตรงเนี้ย
ใสมากๆเลยน้ำแบบออกโซนสีฟ้าๆ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่โซน5แล้วมั้งเนี่ยใสกิ้งเลยเนี่ยต้นขั้วของเขาเลยแหละ
อืม
ตรงน้ำบ่อน้ำผุดเลย
สวยนะ
แล้วเป็นไงสนุกไหมทริปเนี้ย
ทริปนี้สนุกมากๆเลยเราได้แบบว่าไป
คอนเสิร์ตนอนแคมป์
คอนเสิร์ตนอนแคมป์แล้วก็
แล้วก็มาได้เล่นน้ำที่นี่ประมาณนี้นะครับทริปนี้
ใช่ใช่ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะบ๊ายบาย
เจอกันทริปหน้าครับ
เย้
วิมขี้เที่ยว